พัฒน์ โพสาวังพร้อมกับคุณพ่อสายันแม่สุภาพโพสาวังพร้อมครอบครัวอานิสงส์หนึ่งไร่หนึ่งงานห้าร้อยตารางวาห้าร้อยบาทขอให้หนูโตปัญญาโตสติมั่งมีบุญมั่งมีบารมี เป็นกุลธิดาที่ประเสริฐเลิศของบิดามารดาด้วยเถิดเด็กชายธนพัฒน์ ปรีชา นะครับอานิสงส์หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทขออานิสงส์บุญอยู่คำสู้สุบาทยางนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นเสียให้เงินจักหาล้านสิบล้านมาแทนทีเด้อ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เต็มครับเดี๋ยวพึ่งครับ
ครับด้วยศรัทธาที่ไหลหลัง บารมีเจ้าคุณแห่งวังน้ำเย็น
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ปัจจัยอธิษฐานหยอดตู้รอรับโฉนดกลับบ้านด้วยนะครับคุณนาย สาธุบุญกับคุณธานีกิจสุวรรณ คุณธานีครับ คุณธานีกิจสุวรรณรับโฉนดมงคลกลับบ้านหนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาท
รับโฉนดกลับด้วยนะคะ
สาธุบุญคุณเกียรวัฒน์วงคำภูคุณพลอยวงคำภูเด็กหญิงฟ้าใส
ค่ะหนึ่งร้อยตารางวาค่ะ
วงคำภูอานิสงส์บุญหนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาท
ปัจจัยอธิษฐานหย่อนตู้เลยนะคะโฉนดใบนี้ยื่นให้โฆษกอ่านชื่อนาม
คุณยอดรัก
ให้นะคะ
สลักใจ คุณยอดรักสลักใจแล้วตาย คุณยอดรักฟ่องชารานะครับอานิสงส์หนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาทขออานิสงส์บุญคืนหาท่านร้อยเท่าหมื่นทวีเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีกินไม่ขาดสาย
เอายื่นไปให้เพิ่นอ่านพุ่น
นางสาวจันมี ทุย โพชัยพร้อมครอบครัวนะครับหนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาทคุณทศพรทุยโพชัยและครอบครัวหนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาทก็ขออานิสงส์บุญหนุนนำส่งท่านสาธุบุญกับนางสาวสุนีแคะมักดันอานิสงส์หนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาทขออานิสงส์คืนหาท่านร้อยเท่าพันทวีเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินด้วยเทินสาธุสาธุ คุณแม่วันเพ็ญสงครามอานิสงส์หนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาทสร้างพระใหญ่แห่งวังน้ำเย็นนะครับสาธุบุญกับคุณแม่คำพรบุตรดีเหมือนหนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาท สาธุบุญกับคุณนางสาวรัศมีแก้วกิ่งเพชรหนึ่งร้อยตารางว่าหนึ่งร้อยบาทครับขออานิสงส์บุญสร้างพระใหญ่แห่งวังน้ำเย็นขอให้ชีวิตท่านและครอบครัว ร่มเย็นร่ำรวย ด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุกับคุณแม่เครือวันเดชพัชราช ของครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทสาธุบุญกับคุณแม่สมัยพรหมคำน้อยของครอบครัวอานิสงส์หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทขออานิสงส์คือให้ท่านมั่งมีอยู่มีกินเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่มี
จะยอด
กินแม่สาสาธุเถิดสาธุสาธุ
โอ้ อืม